คือความเข้มข้นเรื่องของการเมืองในช่วงสัปดาห์นี้คุณผู้ชมที่รักครับ ก็ปลายสัปดาห์เนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวสองส่วนใหญ่ๆ ส่วนของคุณทักษิณท่านจะเดินทางขึ้นเหนือ
ค่ะ
ไปที่เชียงใหม่ แล้วก็จะมีการไปช่วยหาเสียงเรื่องของการเลือกตั้งเล็กที่นั่นด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดไม่ใช่เหนือเนี่ยลงใต้ไป ปลายสัปดาห์นี้ก็จะมีการเลือกตั้งซ่อมเขต 8 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อื มค่ะ
ซึ่งก็สู้กันค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วก็ดุเดือดนะครับ คนก็เล็งว่าน่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือเปล่า เจ้าของแชมป์ พรรคเดิมกลับมาได้เป็นสส หรือว่าจะเป็นเจ้าของเก่าเลย คุณชินวรจากพรรคประชาธิปัตย์อดีตสส9สมัย
ค่ะ
ได้เป็นสสรอบนี้ หรือจะเป็นจากพรรคกล้าธรรมเพราะว่ากล้าธรรมเขาส่งเขยคุณชินวรลง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรรคไหนจะได้ชนะแล้วก็ได้ชนะใจ เขต 8 นครศรีธรรมราชไป ปลายสัปดาห์นี้รู้เรื่องแล้วคุณผู้ชมฮะทีนี้นักข่าวไปเจอคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก็เลยไปถามถึงว่าผลการเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชออกมายังไง ท่านจะคิดเห็นอย่างไรต่อการเลือกตั้งรอบนี้ ท่านยอมรับอย่างนี้นะครับ ย้ำว่าประชาธิปัตย์ขอเล่นการเมืองอย่างสุจริต
ค่ะ
นี่คนที่ลงไปช่วยคุณชินวรบุญเกียรติหาเสียงเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่ของพรรคเกือบทั้งหมดนะมั้งปาด
ค่ะ
วันก่อนเห็นคุณชวนหลีกภัยลงไปก็หลายวัน คุณบัญญัติพันธฐานก็ลงไปแล้วนะในขณะเดียวกัน
อืม
ดร.เอสุชัชวีก็ลงไป เพราะฉะนั้นหัวหน้าพรรคเขาย้ำมาคุณผู้ชมฮะว่าเขาเนี่ย
ค่ะ
ยังไงยืนยันว่าประชาธิปัตย์จะเล่นการเมืองอย่างสุจริตนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสุดท้ายผลการเลือกตั้งออกมาเป็นอย่างไร พอเราไปดูการเมืองโดยภาพรวมบอกว่าออกมาเป็นอย่างไร พร้อมจะยอมรับแต่ขอให้การเมืองเป็นการเมืองที่ดี
ค่ะ
เราจะต้องเล่นการเมืองอย่างสุจริต ซึ่งก็ได้ประกาศไว้ตั้งแต่แรก ตนได้ให้นโยบายว่าต้องเดินเข้าไปหาประชาชน วันนี้ผลการเลือกตั้งจะพิสูจน์ออกมาเป็นอย่างไร สังคมยอมรับได้ทั้งหมดท่านว่าอย่างนั้นนะฮะส่วนการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ มีการจับตาไปที่พรรคกล้าธรรมแล้วก็ภูมิใจไทยมากกว่า หรือไม่อย่างไร หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าการเมืองก่อนที่จะมีผลการเลือกตั้งออกมา ไม่มีใครชี้ได้แบบ 100% หรอกว่าใครจะได้รับเลือกเสียงโหวตของพี่น้องประชาชน เป็นสิทธิเสรีภาพของพวกเขา อย่าไปดูถูกประชาชนไม่ได้เลยครับ
ผมก็บอกแล้วว่าเราจะเล่นการเมืองสุจริต ประกาศตั้งแต่วันแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือผมให้นโยบายไปว่าต้องเดินเข้าหาพี่น้องประชาชน นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยผลการเลือกตั้งก็จะพิสูจน์ออกมาว่าเป็นยังไงสังคมก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับว่าเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยสังคมไทยเป็นอย่างนี้ก็ต้องรับกันให้ได้ครับ
มันมีการวิจารณ์ว่าตอนนี้สปอตไลท์อยู่ที่กล้าธรรมกับพรรคภูมิใจไทยเป็นไฮไลท์อะ
ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรครับผม คือการเมืองก่อนที่จะมีผลการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่มีใคร ชี้ได้ 100% หรอกครับ และสองคือ เสียงโหวตของพี่น้องประชาชนเป็นสิทธิเสรีภาพของเขาอย่าไปดูถูก
นี่ก็เป็นความคิดเห็นของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งซ่อมเขต
ค่ะ
8 นครศรีธรรมราช ปลายสัปดาห์นี้ครับ